สวัสดีครับผมอูหนุ่ย เป๋อ สุพรรณนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเล็ก ชูเกียรตินะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามา test หัวเชื้อน้ำมัน Omega 903 กันครับ
ก็เรามาดูกราฟเดิมที่ก่อนเติม torque ก็จะเป็นเส้นสีน้ำเงินครับแล้วก็แรงม้าเป็นเส้นสีแดงก่อนเติมหัวเชื้อมันอยู่ที่เท่าไหร่ก็แรงม้าก็อยู่ที่ 467 แรงม้าแล้วก็ torque อยู่ 1,139 ครับ เดี๋ยวดูข้อแตกต่างกันครับว่าจะแตกต่างกว่าเดิม กี่แรงม้าแล้ว torque จะขึ้นกี่ torque อะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแรงม้าครับนี่ผล จากเราเติมหัวเชื้อน้ำมันเชื้อเพลิงของ โอเมก้าเรียบร้อยแล้วครับเรามาดูว่าแตกต่างกว่าเดิมเท่าไหร่ครับ แรงม้า จากของเดิม 467 ก็อันนี้ขึ้นมาเป็น 478 ครับแล้วก็ torque 1,136 ก็ขึ้นมา 1,209 ครับก็จะเห็นกราฟได้ อย่างชัดเจนว่า แรงม้ากับ torque จะขึ้นตั้งแต่รอบประมาณ พันกว่ารอบก็เริ่มขึ้นแล้วครับ หัวเชื้อน้ำมันเชื้อเพลิงของ Omega 903 ใช้แล้วเห็นผลจริงดีจริงครับผมกล้าการันตีเลยครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปเติมน้ำมันหัวเชื้อดีเซล 903 กันนะครับ หลังจากที่เราเติมมาขึ้นไดโน่เสร็จปุ๊บ คือกราฟนี้ครับ กราฟไม่ใช่เส้นรอยปะนะครับ ขึ้นนี้ ก็คือสรุปบทพิสูจน์ก็คือว่าเราเติมเข้าไปเนี้ยเห็นผลจริงครับ การันตีเลยครับผมเล็ก ชูเกียรติครับ
กราฟแรกนะฮะแรงม้าของเดิมจะอยู่ได้ประมาณ300 ไม่ถึง 399 ครับ 300 กว่านิดๆนะฮะ แล้วแรง torque ก็จะอยู่ 800 กว่าถึง 900 นิดๆครับผม อ่ะฮะเรามาดูกราฟที่เราใส่เข้าไปแล้วมาจูนเพิ่มกัน ว่า กราฟที่ได้มาเนี่ยมันได้มากขนาดไหนเรามาดูกันนะฮะตอนที่เราใส่เข้าไปแล้วแล้วเราจูนนะฮะ จะแรงม้าจะได้เพิ่มมา 447 ตัวเลยนะฮะเยอะมากแล้วก็แรง torque แรงบิดก็คือ 1,136 torque เลยนะฮะครับผม ครับผมหมัด ECU ยืนยันครับ Omega 903 ดีจริงแรงจริงครับผม